Up and down, up and down and up, up, up. สวัสดีค่ะเด็กๆ มาออกกำลังกายกันนะคะ มายืดแขนยืดขายืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะ วันนี้นะ เอ๊ะ มาดูซิคุณครูอิ๋วทำอะไรเอ่ย มายืดกันหน่อย มายืดกันหน่อย มาวิ่งกันหน่อยเด็กๆ โอ้ นี่ออกกำลังกายแล้วรู้สึก <sighs> เหนื่อย แต่ก็รู้สึกว่าชื่นใจเลยนะคะ เด็กๆ ได้ออกกำลังกายกัน เป็นยังไงคะ เด็กๆ อย่าลืมมายืดแข้งยืดขา ยืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณครูพาหนูเคลื่อนไหวร่างกายไป เด็กๆ รู้ไหม ว่าการเคลื่อนไหวร่างกายนั้น มีวิธีใดได้บ้าง เราทำได้ด้วยวิธีใดบ้างคะ โอ้ การเคลื่อนไหวนั้นนะคะ สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อยู่กับที่หรือว่าเคลื่อนที่ก็ได้นะคะ การเคลื่อนไหว การออกกำลังกายหรือว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายเรานั้นสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงนะคะ การเคลื่อนไหวมีอยู่สองแบบนะลูกนะ คือการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ก็การยักเอวยักไหล่ยืดตัวนี่ ขยับอยู่กับที่นี่นะคะ ส่ายตัวไปมาผงกหัวนี่เป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นะคะ แล้วก็แบบที่สองก็คือการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะคะ การเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ก็จะได้แก่การวิ่ง วิ่ง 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 การเดิน การคืบ การคลาน การกระโดด พวกนี้นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะคะ การเคลื่อนไหวนี่ มันช่วยให้เราได้เป็นยังไงบ้างคะลูก นี่ช่วยให้เรานั้นร่างกายแข็งแรงนะคะ เราสามารถที่จะเคลื่อนไหวอยู่กับที่หรือเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ได้นะคะ แต่อย่านั่งเล่นโทรศัพท์นานๆ นะ อันนั้นมันไม่ใช่การเคลื่อนไหวนะลูกนะ พยายามออกจากโทรศัพท์บ้าง หากิจกรรมอย่างอื่นทำบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะ เมื่อวานนี้เราก็เรียนหน่วยตัวเรามาใช่ไหมคะลูก เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับตัวเรา วันนี้เราก็รู้จักการเคลื่อนไหวนะคะ การเคลื่อนไหว หรือว่าการออกกำลังกายนี่นะคะ มีอยู่สองแบบนะลูกนะ คือการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่กับการอยู่กับที่นะคะ การเคลื่อนไหวอยู่กับที่ ก็อย่าลืมออกกำลังกายกัน แล้วเจอกันใหม่ในคราวต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ